นี่ก็คือหาดยะนุยนะครับ ฝนตกอยู่พี่ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะ สวัสดีเช้าวันที่สี่นะครับ วันนี้เรามากันที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่หลับสบายโฮสเทลนะครับ ห้องหนึ่งคืนประมาณหกร้อยห้าสิบบาท หรือว่าห้องละหกร้อยบาทนะ ถ้าจองกับอา Agoda หรือว่าแอปอื่นอะไรประมาณนี้ก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับพี่ๆ ก็ผมมาตกใจหมดเลยเพราะว่าตื่นมาตั้งแต่เช้าวันนี้ใช่ป่ะ แล้วฝนมันตกอ่ะ ตอนแรกอ่ะจริงๆวันนี้อ่ะผมควรจะไปดำน้ำใช่ไหม แต่ว่าคำนวณผิดไปหน่อย เพราะว่าผมจองทัวร์ดำน้ำไว้อ่ะวันที่ห้าผมควรจะจองวันที่สี่นะครับผม แต่ว่าเนี่ยแหละวันนี้คือวันที่สี่ ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยอ่ะวันนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราไปเล่นหาดที่ภูเก็ตซะหน่อยไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเดินทางไปที่หาดยะนุยนะฮะอาจจะไกลหน่อยนะจากที่ที่ผมพักนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่นู่นแล้วก็ไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราหาอะไรทานกันก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตื่นมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับพี่ๆตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดยะนุ้ยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าวิวมันเป็นยังไงนะ สวยมาก ตอนนี้แดดมันค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ ก็อันนี้คือหาดยะนุ้ยที่ผมว่าตั้งใจจะมาเล่นเซิร์ฟแต่ว่ามาถามนะเขาบอกว่าอ่าตรงนี้มันไม่มีเซิร์ฟนะครับ มันมีแค่มันมีแค่เรือคายักที่เราสามารถพายได้ เพราะว่าตรงนี้อ่ะมันจะเป็นหินมันจะมีหินอยู่อ่าตรงนี้อ่ะเยอะแล้วคลื่นมันก็ไม่ได้แรงมากประมาณนี้เขาบอกว่างี้นะครับ ก็ อ่าเราอาจจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟตรงนี้นะ แต่ว่า คายักก็คงไม่ได้เล่นด้วยเลยอาจจะแค่เล่นน้ำนะครับ แล้วเราจะไปกันหาดต่อไปว่าหาดต่อไปมันจะมีเซิร์ฟให้เราเล่นหรือเปล่านะครับ ก็หาดยะนุ้ยก็ประมาณนี้ครับผม นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับผมเก้าโมงครึ่งก็ถือว่าโอเคนะ คนไม่เยอะมากนะ แต่ว่าตอนเที่ยงตอนหรือว่าตอนตอนประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นเนี้ยนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะมากๆนะครับ นี่ก็คือหาดยะนุยนะครับ คลื่นแรงมากเลยนะเนี่ยเสียดายที่มีหินนะฮะเล่นเซิร์ฟไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะคลื่นแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะพี่ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายให้ดูไหมนะครับ ตอนนี้เราเล่นกันที่หาดยะนุ้ยนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ผมอยากเล่นเซิร์ฟเขาบอกให้ไปหาดในหาดนะฮะหาดในหาดก็อยู่ข้างๆนี่แหละจริงๆคิดว่าจะเดินไปแต่ว่าเขาบอกว่ามันเดินไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องได้เรียกรถเอาสามารถเรียกรถได้นะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดในหาดเราไปเล่นเซิร์ฟกันนะครับไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหาดในหาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิวก็จะประมาณนี้นะพี่พี่ผมโดนภูเก็ตเล่นอีกแล้วอ่ะฝนตกตอนนี้คือฝนตกอยู่นะ แต่ว่าวิวค่อนข้างสวยนะครับเป็นหาดที่ เขามากันเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็มาเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรกันตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะลองเล่นเซิร์ฟเดี๋ยวเราลองไปถามราคาเซิร์ฟดูว่าอ่าเขาให้เช่าเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมหรือว่าตอนนี้เขาไม่ให้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็นใครเลยอ่ะไม่มีใครเล่นเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้ลมมาแรงมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองถามดูก่อนนะแล้วค่อยว่ากันครับเดี๋ยวลองถามดูว่าเขาให้เช่าเท่าไหร่ นะฮะก็ตอนนี้เราได้ surfboard แล้วนะครับพี่ๆเราได้เซิร์ฟตัวสีฟ้าตัวนี้นะอยู่ที่ร้านของเขาร้านนี้นะฮะร้านแรกจากซ้ายมือเข้ามาเลยเขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งสองร้อยบาทนะครับพี่ๆก็เราเช่าไปนะพี่เข้าใจดีเขาให้อีกสามสิบนาทีโดยเป็นสองเป็นชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ทะเลแรงมากพี่ทะเลแรงมากๆเลย นะฮะเขาบอกว่าเล่นได้นะแต่ว่าเขาไม่แนะนำให้ตั้งกล้องอยู่บนเรือเท่าไหร่เพราะว่ามันหล่นหายหาไม่เจอจบนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเล่นเซิร์ฟกันหน่อยนะครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ไปพี่ ก็เรา ได้เซิร์ฟแล้ว เรากำลังจะ อ่าไปเล่นน้ำกันนะครับพี่ๆเราจะไปเล่นเซิร์ฟกันแต่ว่า ฝนตกนะบางทีภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ เซิร์ฟครั้งแรกแล้วก็ ไปไปลองดูว่า ภาพออกมามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายต่อไปนะครับ มารอดูว่าภาพมันจะเป็นยังไงไป เมื่อกี้ผมไป เล่นเซิร์ฟมา อ่า กินน้ำทะเลไปหลายอึกมากพี่ ครั้งแรกกับการเล่นเซิร์ฟไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยผมยังทำไม่ได้เลยนะ โอ้โห เพราะว่าเห็นพี่คนนึงเขาโหดมากเลยเขาเล่น โหดมากๆวันนี้เขาบอกว่าวันนี้คลื่นไม่เป็นใจเท่าไหร่เขาบอกว่าวันนี้คลื่นมันแรงปกติแล้วคลื่นถ้าว่าคลื่นมันไม่แรงขนาดนี้จะเล่นง่ายมากแต่ว่าอันนี้คลื่นมันแรงนะถ้าเรามือใหม่เรามาเจอคลื่นแบบนี้คืออ่ามันก็ลำบากหน่อยเขาพูดอย่างนี้นะที่พี่ที่เขาเป็นโปรนะเขาพูดให้ฟังนะครับ ก็ <laughs> อาจจะไม่ใช่วันของเราแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามลองใหม่อีกทีนะฮะ เอาเท่าที่ไหวเนาะครั้งแรกก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ไปเราไปเล่นกันอีกรอบดีกว่าตอนนี้ขึ้นมาพักอยู่เราไปเล่นอีกรอบกันดีกว่าครับไป ก็ตอนนี้เราก็เล่น surfboard เสร็จแล้วนะครับผมโอ้ผมใช้เวลาเล่นนานมากเลยพี่ผมใช้เวลาเล่นนานมากจริงๆนะผมเล่นตั้งแต่เที่ยงนะครับตอนนี้เวลาอ่าบ่ายสองบ่ายสองครึ่งผมเล่นตั้งแต่ตอนเที่ยงประมาณสองชั่วโมงอ่ะสองสองชั่วโมงครึ่งนะฮะโอ้โหพี่ๆผมแบบว่าผมเล่นไม่ได้เลย ผมเล่นไม่ได้เลยนะแต่ว่าอะไรนะพี่ที่เขาอยู่อยู่อยู่ที่ร้านเขาก็บอกว่าแบบอุ้ยวันนี้คลื่นไม่ได้เลยเขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าวันนี้คลื่นไม่ได้เลยคลื่นไม่เป็นใจเลยคลื่นแรงเขาบอกว่าคลื่นปราบเซียนขนาดเซียนยังไม่กล้าลงอันนี้เป็นเขาพูดเองเลยนะผมก็เลยแบบทำไมต้องเป็นวันนี้วะ <laughs> แต่ว่าสนุกมากครับสนุกมากนี่คือครั้งแรกเลยได้แผลมาด้วยแผลที่ไหล่แล้วก็ศอกเข่าแล้วก็ที่ขาก็มีเพราะว่าเวลาคลื่นมันซัดมาแล้วเราต้องเราต้องมุดน้ำอะนะฮะเจอปุ๊บตีลังกาใต้น้ำอ่ะพี่สภาพตอนนี้นี่คือแบบถ้าเป็นไข้นี่ไม่ต้องใส่น้ำเกลือเลยอะเพราะกินน้ำเกลือไปเยอะมาก กินน้ำเกลือไปเยอะมากจริงๆมันครั้งแรกอะเนาะ เฮ้ย ป้าเดี๋ยวผมจะอ่าเดินทางไปที่หาดต่อไปก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าอ่าเขาจะมีเซิร์ฟให้เล่นอีกไหมบางทีอาจจะไปแก้มือที่นู่นนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าที่นู่นมันจะเป็นยังไงนะตอนนี้คนอ่าเริ่มเยอะมากแล้วที่นี่นะฮะ ก็ไปเราไปหาดต่อไปกัน ไปครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดกะตะนะครับพี่ๆแดดร้อนมากๆเลย มันคือจุดที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาเที่ยวหาดนี้นะครับ ก็คือมันจะก็จะมีอะไรนะ อ่ากาตะแล้วก็กาลนนะส่วนใหญ่ที่แบบว่าเขามาเที่ยวกันนะครับผม คนเยอะมากเลยเมื่อกี้ให้ดูใช่ปะคือแบบว่าคนมันเยอะจริงๆและตอนนี้คือแดดแรงมากๆผมออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้แขนผมไหม้ไปแล้วแล้วก็หน้าไหม้ไปแล้วด้วยนะฮะ จริงๆอยากจะเล่นนะถ้าแบบว่าแดดมันเริ่มลงหน่อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรารออยู่ประมาณสักตอนแบบสี่ห้าโมงนะถ้าถ้าแดดมันลงแล้วก็บางทีเราอาจจะเล่นเซิร์ฟอีกรู้สึกว่ายังติดใจกับการเล่นเซิร์ฟอยู่เลยนะยังไม่พอใจเพราะเรายังทำมันไม่ได้เอาไว้ทำได้แล้วค่อยว่ากัน แต่ว่าผมขอหลบหลบแดดก่อนนะตอนนี้คือไม่ไหวจริงๆหน้าผมแสบมากจมูกนี่คือแบบแดงแป๊ดแล้วก็แสบจริงๆแล้วก็ทั้งแขนทั้งขาอะไรคือแบบว่าไม่ไหวมากๆเลยครับพี่ๆเดี๋ยวขอนั่งพักผ่อนแล้วก็รอแดดลงอีกสักนิดนะครับถ้าแดดมันเริ่มลงแล้วบางทีเราอาจจะเล่นน้ำกันอีกรอบนะครับพี่ๆก็ ให้ดูวิวกันไปก่อนนะครับไป พี่ๆสุดท้ายแล้วก็ผมก็ไปกระโดดใส่ surfboard อีก surfboard อีกอยู่ดีนะครับ สนุกมากเลยมันมากๆและเชื่อไหมว่าผมทำได้ด้วยนะครับ เล่นไปทั้งหมดประมาณรวมทั้งวันประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ กว่าจะทำได้โหยากมากยากมากๆเลยก็ น่าจะพอแล้วนะสำหรับการเล่นทะเลวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะอ่ากลับ ที่พักแล้วก็อาบนงอาบน้ำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เตรียมตัวไปเดินเที่ยวอ่าโอนทาวภูเก็ตนะครับไปเที่ยวโอนทาวภูเก็ตไปหาอะไรกินหน่อยนะตรงร้านตรงนั้นเขามีอะไรนะตามที่ผมเห็นในรูปนะเขามีเหมือนตลาดที่เขาขายริมทางอ่ะมันจะเป็นอาหารเหมือนสตรีทฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ขออนุญาต เดินทางก่อนนะฮะตอนนี้หน้าไหม้หมดแล้วทุกอย่างแบบเละเทะมากเลย ไว้เจอกันครับผม มาครับพี่ๆ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่โอนทาวภูเก็ตนะครับ หรือว่าเมืองเก่านะฮะ ก็มันเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เขาจะ อ่าเขาจะมีตลาดนะครับ เป็น night market ที่เขาจะขายริมทางอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไงนะครับ ก็หลังจากเล่นเซิร์ฟมาผมว่าผมป่วยแล้วพี่ๆผมว่าผมป่วยแล้วตอนนี้นะครับ คือกลับห้องมาคือนอนโทรมเลยอะนอนโทรมแบบ หนักมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ หนาวหนาวร้อนร้อน หนาวหนาวร้อนร้อนยังไงก็ไม่รู้ ก็คิดว่าน่าจะป่วยเดี๋ยว อาจจะไปซื้อยงซื้อยาอะไรมาทานนะครับ เพื่อ ไม่งั้นอ่า พรุ่งนี้เราแย่แน่ๆนะครับจะไปดำน้ำกันนะครับ จริงๆอะผมอยากจะนอนต่อมากเลยนะ จริงๆผมอยากจะนอนต่อที่ โรงแรมมากเลยอะแต่ว่ายังไงเราก็ทนหน่อยละกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาง่ายๆนะฮะเพื่อ footage ให้พี่ๆดูว่าโอเคแบบตลาด ตอนกลางคืนมันเป็นยังไงที่เมืองเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะได้เจออะไรบ้างนะ ก็ ไว้รอดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เมืองเก่านะฮะ เราเดินมาถึงเมืองเก่าภูเก็ตเรียบร้อยแล้วโอนชาวภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เขาจะเอาของมานั่งขายแบบนี้นะฮะ ไม่มีเต็นท์ด้วยบรรยากาศได้ feel มากๆพี่ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เดินดูเพลินๆไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ดูของ มีของทุกอย่างเลยนะ จะเป็นแว่นตากระเป๋า handmade เสื้อผ้าที่เกี่ยวกับทะเลอ่ะมีมีตรงนี้เกือบหมดเลยนะครับ ราคาก็ ตามท้องเรื่องนะพี่ราคาก็ตามท้องเรื่องนะครับผม แต่ว่ามันได้ feel แบบบรรยากาศดีๆมากๆเลยฮะ แล้วก็ที่นี่เนี่ย ถ้าเวลาปกติถ้าเป็นเวลาถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์เขาจะเปิดถนนให้โล่งมากๆนะพี่ แต่พอเป็นวันอาทิตย์คนจะแน่นเอี๊ยะแบบนี้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้เขาก็ปิดถนนกันอยู่นะฮะ ทุกๆวันอาทิตย์นะฮะ ใครที่มาก็เลือกวันให้ตรงด้วยนะครับ ไม่งั้นจะมาเสียเที่ยวเปล่าๆนะครับผม อันนี้แนะนำแล้วนะ ก็ป้าเดี๋ยวเราเดินดูนั่นนู่นนี่ไปก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่สำหรับผมมันน่าสนใจทุกอย่างเลยอะ ดีๆทั้งนั้นเลย อาหารก็เยอะแยะนะครับ อาหารก็เยอะแยะจริงๆคนก็เยอะด้วยนะฮะ ก็ไปฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะฮะ ไป ตอนนี้เรามานั่งกินข้าวกันที่ร้านอ่าต่อยต่อโต๊ะนะครับผมไม่รู้แหละแถวนี้มันไม่มีว่ามันไม่มีอ่ะร้านที่มันเป็นริมทางอ่ะส่วนแบบว่าที่เป็นร้านอาหารนะมันหายากนะครับแล้วก็ราคาสูงด้วยแต่ผมเห็นร้านเนี้ยน่าสนใจดีก็เลยลองเข้ามานะฮะตอนนี้เราสั่งมาเป็นเย็นตาโฟนะครับผมมาภูเก็ตมากินเย็นตาโฟนะฮะก็ ไม่รู้จะทานอะไรจริงๆพี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คนเยอะนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็สามารถมานั่งกินได้นะตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมากนะฮะแล้วก็ เวียนเหมือนจะเวียนหัวมันจะเป็นลม โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราจะไปเดินเล่นกันต่อนะพี่ เดี๋ยวจะไปหาดูของนั่นนู่นนี่แล้วก็มีอะไรทานเล่นได้บ้างแล้วก็ ไปหาซื้อกันนะครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน นะฮะเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเราว่ากันอีกทีนะครับผมไป เอาล่ะครับพี่ๆตอนนี้เราก็อ่าเที่ยวภูเก็ตเมืองเก่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คนเยอะมากๆคนเยอะมากๆแล้วก็ของขายอะไรเงี้ยมีเยอะมากๆฮะ มีเยอะมากๆจริงๆนะฮะเลือกซื้อไม่ได้เลยว่าจะซื้ออะไร ก็ซื้อแต่ไอศครีมแล้วก็กินข้าวไปแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยหนึ่งแก้วเดินเล่นชมเมืองเขาไปนะฮะ ก็สำหรับอ่าคลิปนี้ก็เที่ยวภูเก็ตหนึ่งวันก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไปสกูบ้าหรือว่าไปดำน้ำลึกนะครับผม ก็ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมเพราะว่าสภาพจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่มีแรง นะครับ อ่าไม่รู้ว่าต้องมันต้องใช้แรงอะไรขนาดไหนนะเดี๋ยวก็อ่าเราค่อยดูกันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวพี่ลาลาพี่ไปก่อนนะฮะ สนุกมากสนุกมากตัวเมืองเมืองเก่าอย่างเงี้ยก็สนุกมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวพี่ๆลาลาพี่ๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเดินกลับโรงแรมแล้วก็พักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะครับผม ก็โอเคครับบ๊ายบายนะพี่ๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สกูบ้านะครับ